จากสัปดาห์ที่แล้วนะครับแหมอาจารย์ง้วนก็ได้โชว์ลีลาการขับแบบเร้าใจให้ได้ชมกันไปแล้ว พร้อมกับได้สอนเทคนิคการขับรถ โดยเริ่มจากวิธีการใช้เกียร์ธรรมดา ไปจนถึงการขับในรูปแบบต่างๆ ให้กับน้องเมเปิลไปแล้วนะครับ และน้องเมเปิลก็ได้ลองขับในแต่ละฐานไปบ้างแล้วนะครับคุณผู้ชม มาในสัปดาห์นี้นะครับ เรามาคุยกับเธอกันต่ออีกสักนิดดีกว่า
อ่ะเราตอนนี้มาพูดคุยกันหลังจากที่โอ้โหได้ไปเรียนรู้เทคนิคเบื้องต้นมาบ้างแล้วนะคะ
ค่ะ
เป็นไงเมื่อกี้ลองมาแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
ก็พอได้ค่ะ
พอได้ไหม
แต่ก็เหงื่อตกเหมือนกัน
กุกกิกกวักหน่อยนะนะ
แต่ก็เหงื่อตกเลยนะ
อืม
เออ
ดีใจมากนะที่คลัตช์กับเกียร์ไม่ใช่ของเราไม่ต้องเสียตังค์
อ๋อใช่ค่ะ
อืมดีมากเลยนะครับคำถามแรกเลย
<laughs>
อือฮะ
ก้าวเข้ามาสู่วงการบันเทิงนี้ได้ยังไงครับเมเปิล
ก็ไม่ได้ไงคือมีคนแนะนำค่ะเออให้เข้ามา
อืม
ก็มาลองแบบว่า casting งาน
อืม
ก็โฆษณาถ่ายโฆษณาถ่าย
อือหือ
เอ็ม วี เหมือน
อืม
เหรอ
คนอื่นทั่วไป
งานแรกงานอะไรจำได้ไหม
งานแรกเหรอจริงๆแล้วเป็นงานเดินแบบเป็นงานประกวดมากกว่าค่ะเป็นงานประกวดเอ่อ
อืม
วี เจ ที่สยาม
อืม
นานยัง
นานแล้วค่ะหลายปีประมาณห้าปีได้แล้วมั้ง
อืม
อืม
ก็ประกวดบังเอิญว่าเขาบอกว่าเอ้ยมาเดินแบบแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นการประกวด
อืม
วี เจ Checker Screen ที่สยามแล้วบังเอิญว่าหนูได้ที่หนึ่งที่นั่น
อ๋อ เออ
อืม
เออก็เลยได้มาเข้ามาทำงานในวงการตั้งแต่ตอนนั้นเลยแต่ว่าตอน
อ๋อ
อ๋อ
นั้นก็หายไปเพราะว่าหนูไปเรียนเรียนแฟชั่นดีไซน์แล้วคือเรียนหนักมากก็เลยไม่ได้
อืม เรียนที่ไหนจ๊ะ
มรังสิตค่ะหลังจากนั้นก็มาประกวดมินแม็กซิมค่ะแล้วก็ได้ที่หนึ่งมินแม็กซิม
อืม อ๋อ
ก็เลยเข้ามาทำงานในวงการอย่างเต็มตัว
นี่ก็ถือว่าเป็นผลงานสร้างชื่อเสียงเลยไหมมิสแม็กซิมสองพันเก้า
ใช่ก็ก็ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเอาคุยเรื่องส่วนตัวเยอะแล้วแต่
อืม
อืม
ว่ายังมีเรื่องส่วนตัวส่วนตัวกว่านั้นอีกชุดนอนเมเปิลเป็นไงคะ
เฮ้ย
ชุดนอนเหรอ ก็เอ่อชุดนอนนะคะปกติ ก็ธรรมดาก็เสื้อ
อือหือ
ยัง
กล้ามก็เสื้อกล้ามกางเกงขาสั้น
อืม เสื้อกล้ามกางเกงขาสั้น
ซึ่งก็คือชุดนี้นี่คือชุดนอนเอามาถ่ายรายการเรานั่นเองนะครับ
ไม่ใช่ก็เป็นเสื้อกล้ามแบบว่าใส่สบายกว่านี้
อ๋
ครับ
เอ่อบางๆหน่อยอะไร
อ
สี
อย่างเงี้ยค่ะ
เอออ๋ออ๋ออ๋อ
สีอะไรครับ
อะไรนะคะ
สีอะไรครับ
ก็สีขาวชอบสีอะไรแบบดูเอ่อบางๆใส่
บางๆแบบว่านุดๆ
อ๋อ
สบายๆนูดๆชมพูอ่อนๆอะไรอย่างงี้
หน่อยเออ โอ้โอ้ตายตายตาย
ชมพูอ่อนตรงไหนครับ
เอางี้ดีกว่าเราอย่ามาถามเรื่องอะไรดูไร้สาระมากเลยเราถามเลยดีกว่าว่าชุดว่ายน้ำเนี่ยเป็นแบบไหน
เฮ้ยนานาแกเลวกว่าพี่อีกว่ะเออชอบ two piece one piece no piece
จริงๆ
สองชิ้นบวกกับแว่น
จริงๆแล้วชอบต้องนึกต้องนึกภาพตาม One Piece ก็จริงแต่เป็นแบบว่ามีแบบ
เว้าๆหน่อยอ๋อ
เว้าๆ curve curve เพราะเดี๋ยวนี้มันจะมีดีไซน์เยอะนะพี่นานาเป็นแบบว่าอาจจะเว้าตรงนี้
อืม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  อ่า
อาจจะเว้าข้างหลัง
เออเขา
อะไร
อ๋อ
บอกว่าเขาบอกเขาเขาบอ
อย่างนี้อาจจะเว้าตรงนี้
อุ้ยอุ้ยน้องบอกไอ้พอตรงนี้ด้วย
กว่า เดี๋ยวดิภาพภูเขาเนี่ยถ้าเห็นต้องแบบถอยหลังมาดูเพราะพี่มันใกล้เดี๋ยวพี่พี่ไปดูกับคนดูก่อนนะ
อะไรคะ
บอสตรงไหนบ้างนะ
เป็นไง
ภูเขาไม่มีเอาตรง
อ่าเว้าตรงไหน
บอสตรงไหนนะ
นี้
อ่าแล้วตรงไหนข้างข้างข้าง
อ๋อ อืม
ข้างๆด้วยข้างหลังข้างหลัง
อ่าตรงกลางตรงตรงตรงนี้ตรงตะขา
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ่าอย่างงี้นะ
อืม
อืม
เออโอเคเห็นชัดขึ้นไหมคะ
ชัดขึ้นครับ
ดูภาพออกเลยนะคะอ่า
ชัดขึ้นครับ
อืม
พี่พีเคก็ไปดูมาเรียบร้อยแล้วนะคะกับชุดว่ายน้ำของน้องเมเปิล
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะคะ
อืม
อ่าทีนี้ถามเรื่องรถบ้างดีกว่ามารายการรถถามอะไรชุดว่ายน้ำชุดอะไรก็ไม่รู้
แกถามอยู่คนเดียวอ่ะเออใช้รถอะไรจ๊ะ
ใช้ ที ที Audi ที ที ค่ะที
โอ
ที เอส
้ เขามีตังค์เขามีตังค์โอ้โห
ที ที
มีแต่มีน้อย
ทีที ทีทีธรรมดาไม่ต้อง ที ที เอส ด้วย
เขาบอกที
มันมัน
ที เอส นะของเขาอะ
ขับสี่ด้วยใช่ไหม
อะไรนะคะขับสี่ขับสี่ค่ะ
ขับสี่ล้อด้วยใช่ไหม
มีรถ ที ที เอส ซะขนาดนี้ปกติ
อืม
ค่ะ
ดูแลรถยังไงบ้าง
ปกติดูแลยังไงก็ไม่
มีคนช่วยดูใช่ไหม
รักเขามาเออ
ใช่มีคนดูแลมีคนดูแล
ใครดูแลน้องสาวเหรอหรือพี่
อ๋อ
ไม่ที่บ้านค่ะก็ดูแต่
ชาย
อืม
ว่าถ้าใช้เองก็คือเหมือนมีคนเหมือนเราใส่ส้นสูงผู้หญิงเนี่ยเวลา
อืม
อืม
ก้าวขึ้นรถปกติบางคนถ้าเขาไม่รู้เขาก็จะแบบว่าตรงขอบตรงประตูเนี่ย
โดน
จะโดนแล้วมันเป็นอะไรที่ไม่ชอบมากที่
อืม
อืม
นาไม่ชอบเลย
โกรธเนาะ
อืมอืมอืม
โกรธโกรธจริงๆนะคะมันเป็นรอยแล้วมันมันเช็ดยากมัน
เออ
อืม
เช็ดออกยากก็คือต้องบอกเพื่อนว่าคือต้องก้าวเลยให้ใส่
แล้วทำไง
อืม
กระโปรงสั้นแค่ไหนก็ต้องก้าวขึ้น
อืมอย่ามาอย่ามาขูดรถฉัน
ไม่ได้ ใช่ค่ะแล้วก็แบบว่าน้ำพวกแบบว่าน้ำเป็นแก้วแบบว่าไม่ได้เป็นขวดนะเป็นเป็นแก้วแบบ
อ่า แล้วมี
อืม
ซื้อ
ละมีละลาย
แบบที่หกง่ายๆใช่ไหม
มันมีละลายใช่อย่างนั้นก็คือเอาไม่เอาขึ้นรถเลย
แสดงว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะหวงรถของตัวเองนี่คันแรกของตัวเองป่ะครับ
อ่า
ไม่ค่ะมีมีจริงๆขับมาสี่คัน
ก่อนหน้านี้ เหรอในชีวิตนี้มีสี่คันแล้ว
อ่า
สี่คันที่ห้าคันที่ห้าละ
คันแรกคันแรกเป็นอะไร
คันแรกแจ๊สตั้งแต่แรกๆเด็กๆเลยประมาณห้าปีที่แล้วแจ๊ส
อ่า ตอนที่เป็นเป็น checker screen ใหม่ๆ
ใช่ค่ะขับแจ๊สแล้วก็เอ่อ
อ่ะเล่าไปเลยต่อ
Vios
อืม
Vios แล้วก็มาซื้อ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์แล้วก็ใช้
อืม
Camry แล้วก็มาซื้อคันนี้
แล้วแล้วที่เหลือนี่เก็บไว้ไหม
ตอนนี้ ไม่ค่ะตอนนี้คือใช้สองคันคือใช้ Camry กับ จี ที เอส
อ๋อ ที ดี เอส นี่เอาไว้เอาไว้วันธรรมดาเที่ยวหรือว่ายังไงหรือทำงาน
เออไว้ไปเที่ยวไปเที่ยวแล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วแคมรี่วันทำงาน
ใช่มาทำงาน
ไม่มีคนขับรถเหรอ
มีก็บางวันค่ะผู้จัดการมีผู้จัดการขับไม่เป็นให้เขาไปเรียนเขาก็ไม่ยอมเรียน
อืม
แล้วมีไว้ทำไมวะ
เคย
อุบัติเหตุ
มีอุบัติเหตุไหมอยากรู้กับการขับขี่
โอ้โห มีเลยก็คือตั้งแต่รถคันแรกคือตอนนั้นใช้แจ๊สอยู่
อือฮึ
อืม
เป็นอุบัติเหตุที่แรงที่สุดในชีวิตคว่ำค่ะ
ยังไงยังไง ความเลยที่ไหนคะบนทางด่วนหรือ
คว่ำ ขับไปพัทยา
อืม
อ่าฮะ
พัทยาแล้วก็ตอนนั้นทำทางอยู่
ค่ะ
ก็คือขับไปประมาณดึกๆแล้วค่ะตีหนึ่งกว่า
อืม
เหยียบไหม
อืม
ก็ไม่ได้เหยียบมากนะพี่แบบร้อยกว่าแบบร้อยยี่สิบหรือร้อยร้อยหนึ่งแบบ
อืมอืม
ซ้ายจับพวงมาลัยขวาถือเบียร์
อืมอะไรประมาณนั้นชิลไม่ใช่ละ
อ่าไงต่อ
แล้วไงต่อ
ก็ทำทางแล้วก็ตรงนั้นจะเป็นแบบทางเบี่ยงคือเราไม่เห็นเพราะมันมืดมากแล้วเบี่ยงแรกโอเคเบี่ยงที่สองโอเคเบี่ยงที่สามไม่รู้ว่ามันเยอะขนาดนั้น
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ
อืม
อืม
ก็แถลงกับข้างทางเลย
โอ
แล้วเป็นไงครับ
แล้วก็พลิกคว่ำเลย
้
อืม
แล้วเราเจ็บเยอะไหมคะ
อืม ไม่เยอะแต่คนนั่งข้างๆเจ็บเยอะ
โอ้โห
แต่ไม่เยอะแต่ไปซวยเอาคนที่นั่งข้างๆ
อ๋อ
น่าสงสารเลย
ใช่น่าสงสารมาก
แล้วคนคน
อืม
แต่โชคดีก็คือเขาแบบว่าใส่ใส่แบบว่าเหล็กที่แขนหมดเลยเนี่ย
คนข้างๆโอเคไหม อืมอืม
อืมอ
นิ้วด้วย
อืม
น่าสงสารเขามาก
ืม
แล้วแล้วตอนนี้คบเขาอยู่ไหม
อืม
อะไรนะคะ
ยังคบเขาอยู่ไหม
ก็เป็นก็เพื่อนกันก็คุยคุยกันอยู่
อ๋อเป็นเพื่อนกัน
ตอนนี้มีงานอะไรบ้างไปต่างประเทศประเทศไหม
งานติดต่อมีเพื่อนเป็นนางแบบพวกแบบว่าเอ่อ elite model
แล้วแล้วแล้วชื่ออะไรอ่ะมีแฟนยัง
อยู่ ยังไม่มีเลย
เอาอีกแล้วนะ ใจเย็นใจเย็น
ก็มีติดต่อมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีติดต่อมาว่าจะให้ไปลองไปที่นู่นดูเพราะว่าฮ่องกง
อืมอืม
ถ่าย Sexy อะไรอย่างเงี้ยมีไหม
อืมอืม
ไม่อะถ่ายธรรมดาก็มี Sexy ก็มี
อ่า
คือเป็นถ่ายเป็น ad โฆษณาที่นั่นเขาจะชอบผู้หญิงแบบว่าดูแบบดูแบบว่าสุขภาพดีหน่อยยังไงเป็น
ยังไงอ่ะ
healthy แบบดู
ผิวผิวแบบนานาป่ะผิวนานาเงี้ย
ผิวผิวพรรณอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่ได้อันนี้ดำค่ะอันนี้จุดนี้ดำ
เฮ้ยอย่างนี้บอกนานาขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ล้ม
ทำไมคะ
ผิวค้ำไง
โอ้ คำจู
ผิวคล้ำผิวคล้ำ อืม
อ่านั่นก็คืองานแล้วจะมีถ่าย
ค่ะ
Sexy มาให้เราได้ชมกันไหม
เออมีเปล่า
ถ่าย Sexy ก็น่าจะมีสิ้นปีนี้
ควรจะควรจะมีนะ
สิ้นปีนี้ค่ะแน่นอนมี
อืม
ชุดอะไรชุดว่ายน้ำชุดนอน
แน่นอน ก็เดี๋ยวต้องติดตามกันดู
ชุดนั่งเล่น
อืม
อืม
มีชุดนั่งเล่นด้วยเหรอ
ชุดวันเกิดออยชัย
โอ้
ว้า
พูด
ย
ยว้ายว้าย
เล่น
และนี่เลยครับก็คือ Miss Maxim ปี สองพันเก้า นั่นเองนะฮะ
ค่ะ
อืมต่อจากนี้ไปเราจะเซตเป็นฐานฐานเลยค่ะให้น้องเนี่ยได้เอาความรู้เบื้องต้นที่ได้เรียนครูง้วนไปแล้วเนี่ยมาเรียนเพิ่มเติมแล้วก็ให้ผ่านในแต่ละด่านของเราไปให้ได้รับรองสนุกสนานแน่นอนไปติดตามกันเลยค่ะ
อืม ต้องทำให้ได้ยังไงเดี๋ยวติดตามชมดูค่ะว่าจะทำได้หรือเปล่ากับการขับรถคนเดียวเกียร์กระปุกครั้งแรก สู้ตายค่ะ
โอเคครับพร้อมแล้วออกเลยครับโชคดีครับ
เอาละครับน้องเมเปิลของเราพร้อมแล้ว step แรกออกตัวไปแล้วครับคุณผู้ชม เข้ามาสู่ฐานแรกครับกับทักษะการใช้เบรกมือ แม่งดงามทีเดียวครับ คนขับนะฮะ
อ้าว
ถือว่าใช้ได้นะครับ
ตายเดี๋ยว ดับ อะไรเนี่ย เออ
เอาเอาเครื่องดับซะก่อนครับเลยไม่เป็นไปแบบต่อเนื่องนะครับ
เออ
อลองอีกทีครับน้องเมเปิล แล้วก็ออกตัว
เอา
ดับอีกนะฮะ
โอ้ยอย่าเป็นอย่างนี้สิ
เพราะเวลาเดินครับก็คงจะตื่นเต้นมากออกตัวดับตลอด <laughs>
เอาละครับออกตัวไปได้แล้วครับคุณผู้ชม วกกลับมาตั้งหลักเพื่อเข้าสู่ฐานที่สองกับการทำโดนัทนั่นเองครับ
จะ
อืม
ตั้งตั้งหลักจะทำโดนัทนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะโดนัทยังไงนะครับ
โอ้ไปแล้วครับนี่ครับโดนัทโดนัทของเมเปิลครับ ยอดเยี่ยมครับน้องเมเปิลขอปรบมือให้กับตัวเองหน่อยครับ
เย้
โอ้โหใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้การทำเลขแปดของน้องนะครับดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ
แล้วต่อเนื่องไปเลยครับกับฐานที่สามครับการทำ triple eight ครับหรือการทำเลขแปดนั่นเองครับ โหอีกนิดครับจะได้อยู่แล้ว ตอนนี้ยังไม่เป็นเลขแปดนะฮะตอนนี้เป็นเลขหกอยู่นะฮะ
น้องยังทำไม่ได้นะครับยังสารวนกับการเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวานะครับแต่ไม่เป็นโดนัทนะครับไม่เป็นเลขแปดนะครับ อาการอย่างนี้น้องต้องเร่งเครื่องให้เยอะกว่านี้นะครับมันถึงน่าจะไม่ได้ under นะครับท้ายจะได้กวาดเข้ามาทำเรียก
อันนี้มันยากเหลือเกิน
พยายามอีกหน่อยครับลองใหม่ครับลองใหม่
ยังไงอะ
เร่งเครื่องแรงๆหน่อยครับ
แต่ก็ทำอยู่นานครับก็ยังไม่สำเร็จสักทีฮะ
สงสัยน้องเขาจะเวียนหัวแล้วนะครับเพราะรู้สึกว่า จะเริ่มสเปะสปะไปทั่วแล้วครับ
ตาย อันนี้ไม่ได้แล้วอะ ไม่ได้แล้ว
แล้วดูว่าเธอจะยอมแพ้ซะแล้วครับผม
อื
สรุปว่ายอมแพ้อย่างราบคาบ
ม
และตามที่ได้สัญญากันไว้นะครับว่าถ้าน้องเมเปิลทำไม่ได้จะต้องถูกทำโทษ โหโดยกติกาของเรามีอยู่ว่าเราจะกำหนดให้น้องเมเปิลเลือกลูกโป่งจากห้าในเก้าลูกแล้วครูง้วนจะเป็นฝ่ายทิ่ม
ห้าเบอร์
ห้าเบอร์ใช่ป่ะ
ลูกโป่งนะฮะเพื่อทำโทษเธอ
เอาเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สี่เบอร์ เจ็ดแล้วก็เบอร์เก้าแล้วกันค่ะ
ลูกที่หนึ่ง
หนึ่งนะ
เอ่อครูง้วนครับ หมายหมายเลขหนึ่งครับลูกหนึ่งครับลูกหนึ่ง แม่คุณครูง้วนของเรานี่ร้ายไม่เบาเลยทีเดียวนะฮะ
เอาละ
เล่นเอาซะน้องเมเปิลของเรานี่เปียกน้ำและก็เลอะแป้งกันแบบสมใจอยากคุณผู้ชมและทีมงานของเราเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับ
โอ้ดูดิ
โอเคครับ หลังน้องไม่ หลังน้องหันหันให้เขาดู
ไหวไหมคะเนี่ย วันนี้ก็ ก็เต็มที่สนุกที่สุดสนุกมากๆเลยเพราะว่าไม่เคยไม่เคยมาทำแบบว่ากิจกรรมหรือว่าออกนอกสถานที่วันนี้ก็เป็นครั้งแรก
โชคดี ราบรื่น เกี่ยวกับมอเตอร์สปอร์ต
ใช่ค่ะไม่เคยเลยแล้วก็วันนี้รู้สึกว่าได้แบบประสบการณ์กลับไปเต็มๆต้องเอาไปฝึกต่อ
ครับ
ค่ะก็เราสองคนก็ต้องไปแล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะขอขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ